เดี๋ยวเราจะถอดพวงมาลัยออกนะ แล้วก็ถอดคอออก อันนี้ต้องใช้ตัวดูดคอนะครับ อย่าไปโหนนะ โหนไงก็ไม่ออกนะ มีแต่พวงมาลัยหักอย่างเดียวนะครับ ยกเว้นพวงมาลัยแท้นะ ต้องใช้สามขาดึงนะ โอเค คอหลุดออกมาแล้วนะครับ คอพับแล้วก็คอบาง เห็นไหมครับ เปิดพวงมาลัยเนี่ยขึ้นมาผมว่าสูงขึ้นมาไม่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 เท่าไหร่ นี่ อ่ะ เรียบร้อย สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรดนะ วันนี้เราอยู่กับ Honda Civic อี เอฟ นะครับ เราจะมาเปลี่ยนพวงมาลัยนะ คือเดี๋ยวผมจะถอดคอพวงมาลัยเดิมกับพวงมาลัยออกนะครับ พี่เขาบอกว่าพี่เขาอยากได้คอพับนะ พี่เขาเลยบอกว่าเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ คอพับ Elevo นะครับ เป็นงานแท้นะ สามพัน กว่าบาทตัวเนี้ย เวลา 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 เวลายกอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้น แข็งแรง หนัก นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลงไปติดตั้งกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะ ก่อนที่เราจะติดตั้งนะ คือพี่คนนี้เขาเป็นพี่ พี่เจ้าของรถคนนี้ สปอนเซอร์ผมนะ เขาเอาของมาฝาก เขาบอกว่า อ่ะ ช่างนัดไปใส่ขี่มอเตอร์ไซค์นะ นี่ครับ พี่เขาเอามาฝากนะ สปอนเซอร์ผมน่ารักจริงๆรองเท้านะครับ รองเท้า เบเกอร์นะ ท็อกซิก โอ้แต่สวยอ่ะ สีสวย ลายมันสวยดี นะครับ สีมันโดนมากเลย ฮึบฮึบ เนี่ยครับ บอกแล้วครับ รองเท้าเขาไม่ได้มีแค่ เขาไม่ได้ทำแค่รองเท้านักเรียนนะ รองเท้าพวกนี้เขาก็มีนะครับ เห็นไหม สวยด้วย โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ก็ฝากกันเข้าไปดูนะครับ ก็อันนี้เขาจะเป็น ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมถามเขาอีกทีหนึ่งว่ามันเป็น เป็นแบรนด์ที่เขาทำเพิ่มหรือเปล่า หรืออะไรยังไงนะ เขามี Facebook อยู่นี่ นี่ ตามนี้เลยนะฝากด้วย ฝากด้วย เข้าไปดูกันครับ เผื่อใครกำลังหารองเท้าสวยๆอยู่นะ มา เดี๋ยวเราลงไปใส่กันครับ คอบาง เอช หนึ่ง คือคอเดิมอ่ะมันเป็นคอหนา เราจะเอาคอบางลงไปใส่นะครับ คอบางเขาจะมีสองแบบนะ มีปลอกใหญ่กับปลอกเล็ก อันนี้ผมใส่คอบางปลอกเล็กนะครับ มันจะได้ มัน ผมรู้สึกว่าคอบางปลอกเล็กมันจะเตี้ยกว่าหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาถอดนี่นะครับ เปลี่ยนพวงมาลัยด้วยเหรอพี่ เปลี่ยนพวงมาลัยใส่วงนู้น นะ แป้นแต่ Honda อันเดิมใช่ไหม ฮะ เอออ่าโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะถอดพวงมาลัยออกนะแล้วก็ถอดคอออกอันนี้ต้องใช้ตัวดูดคอนะครับอย่าไปโหนนะโหนไงก็ไม่ออกนะมีแต่พวงมาลัยหักอย่างเดียวนะครับยกเว้นพวงมาลัยแท้นะ อ่ะเริ่มงานกันครับ เดี๋ยวเรามาถอดพวงมาลัยครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องมือให้พร้อมก่อนอ่ะ เดี๋ยวเราถอด เราถอดพวงมาลัยก่อนนะครับเราถอดแป้นแต่ออกก่อนแป้นแต่มันถอดออกได้เลยเพราะว่าไม่มีฝาครอบไม่ต้องไขน็อต ที่เราถอดแป้นแต่ออกก่อนเพราะว่า เราจะไขน็อตออกนะครับถ้าเราไม่คาพวงมาลัยไว้มันจะไม่มีอะไรรั้งนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่คอลงไปเหมือนเดิมตรงๆนะครับ จับพวงมาลัยไว้หน่อย เพราะว่าอันนี้อันนี้มันโหนไม่ได้จะไม่ให้มันขยับเลยโอเคปล่อยเลยได้ละเนี่ยเราต้องการแค่นี้นะครับพอดีมันโหนไม่ได้นะ เราเรา เราถอดแล้วเราจะใส่คอใหม่เนี่ยเราจะใส่แบบไม่ให้มันขยับเลยนะ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเอารถวิ่งลงไปตั้งคอใหม่เสียเวลา คอมันตรงอยู่แล้ว ดูมาให้ตรงพอเสร็จแล้วนะเราถอดน็อตออก ทุบไม่ได้นะครับทุบไม่ออกนะทุบแบบที่ผมทำไม่ออกนะถ้าเป็นพวงมาลัยแต่งทุบอย่างเงี้ยดึงพวงดึงดึงคอไม่ออกนะ แต่อันเนี้ยอันนี้ก็จะหลุดละ จะหลุดจะหลุดอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้สามขาดึงออกนะครับ พอไขออกเสร็จ ผมมีสามขาอยู่นะครับต้องใช้สามขาดึงนะ อย่าไปไอ้นี่ดึงนะ พอดึงเริ่มตึงแล้วเอาใช้หกเหลี่ยมไอเนี่ยผมใช้ก้านกระบาดไขนะน็อตมันเป็นเบอร์สิบเจ็ด โอเคคอหลุดออกมาแล้วนะครับนี่นะ เราเอาคอใหม่ใส่ลงไปครับถอดคอออกถอดจานออกครับไอ้ถอดคอออกดูดูขนาดนะ เห็นไหม ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะเห็นไหม นี่ อันนี้คอบาง คอใส่ลงไปนะผมไปป้ายจาระบีมาแล้วไม่ป้ายไม่ได้นะครับมันหนืดไปหน่อยนะ เนี่ย ไปป้ายจาระบีมาแล้วแล้วก็ใส่ลงไปตรงๆเหมือนเดิมครับ อ่าโอเค เสร็จแล้วไขน็อตครับ เดี๋ยวนะผมลองแตะแต่ดูก่อนนะแต่ดังไหม โอเคแต่ดังปกติครับ ใส่เข้าไปเลย อ่ะโอเค คอมันหมุนมาแล้วนะเห็นไหมคอมันหมุนมาแล้วที่ผมบอกนะว่าให้ตั้ง mark ไว้ พอตั้ง พอตั้ง mark ไว้ให้ตรงนะครับแล้วก็ พอเราพอคอมันหมุนเนี่ยเราจะได้รู้นะว่ามันตรงอยู่ตรงไหนนะเนี่ย mark มาอยู่ตรงนี้นะตอนนี้พวงมาลัยมันจะหมุนอย่างนี้ละ เพราะนั้นเราต้องใส่ให้ตรงนะครับตรงกับเขานะอันนี้เขาดีไซน์มาเป็นห่วง เห็นไหมครับเขาดีไซน์มาเป็นห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาลงไว้กับ ห่วงห่วงลงไว้กับอันนี้เลย ไว้กับน็อตตัวน็อตตัวรถเลยใส่ปลอกคอเข้าไปก่อน อ่า ใส่ปลอกลงไปก่อนนะครับอ่านี้ใส่ใหม่ เสียบปลั๊กก่อน อ่ะห่วงอันเนี้ย ห่วงอันเนี้ยเรา ไว้อย่างงี้ เสร็จแล้ว ผมอยากรู้แตมดังไหมนะข้างล่างมันจะมีก้านอยู่สองอันผมลองแตะดูก่อน ดังปกตินะครับ ตอนนี้เราก็ไล่น็อตให้มันแน่นทุกตัวนะครับ โอเคอ่ะคอลงครับ พวงมาลัยด้านบนก็อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมใส่อันเก่าก่อนเดี๋ยวผมง้างดึงพวงมาลัยกลับก่อนมันจะได้ไม่งง พวงมาลัยเราตรงแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่แป้นแต่ลงไปนะครับ เราเอาพวงมาลัยอันใหม่ใส่กัน อันนี้แบนเต็ดเลย นะนี่ขนาดแบนนั้นเนี่ย ก็ยังได้อยู่นะครับก็ยังนิดนึง นะ ตัวคอเนี่ยสงสัยจะต้องใส่เสียบอันนี้ทั้งคู่ โอเค ถ้าเป็นแป้นแบบนี้นะ เป็นแป้นตายแบบนี้เป็นกลมๆแบบนี้เราสามารถเสียบได้สองอันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นแป้นนาดี้อ่ะมันจะเสียบไม่ได้เราก็ต้องเอาไปลงกาวที่ตัวมันนะแต่อย่างเงี้ยเสียบได้ อ่ะเดี๋ยวเราลองกันก่อน โอเค อ่าโอเคนะ น็อตทุกตัวนะครับ อยู่ในระยะของเขาแล้วนะ สว่านครับ <laughs> ง่ายสุด กดพวงมาลัยลงไปหน่อยนะสว่านยิง ให้มันพอลงนะครับอย่าเพิ่งให้มันแน่นนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราจะต้องขยับ ตัวอื่นตามนะครับ โอเค แน่นละ เห็นไหมเมื่อกี้ แป้นแต่เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ใส่สังกะสีเนี่ยมันก็เหมือนว่ามันจะจางกว่าหน่อยนะมันจะแบบบางกว่าหน่อยนะครับแล้วมันหลุดมาพอใส่สังกะสีใช้ได้แล้วเอากดแต่นะ โอเค แน่นละเอาสว่านยิงย้ำทีละตัวครับ โอเคอ่ะ อ่ะ โอเคได้ละอีกที เรียบร้อยครับ เสร็จละ พวงมาลัยก้าน ก้านเตี้ย ก้านแบนเลย คอพับแล้วก็คอบาง เห็นไหมครับ เปิดพวงมาลัยเนี่ยขึ้นมาผมว่าสูงขึ้นมาไม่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 เท่าไหร่ นี่ อ่ะเรียบร้อย ตัวคอพับมันมีอย่างนี้นะพี่ ถ้าเราดึงขึ้นมา ถ้าเราดึงขึ้นมาน้อยอ่ะแล้วคอมันลงไปอย่างเงี้ย มันจะพับลงไม่ได้ พี่ต้องพี่ต้องขึ้นมาให้มันล็อกอย่างนี้ก่อน มันถึงจะลงได้นะโอเค เรียบร้อยพี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ดูดุดีนะ <laughs> พูดตรงๆเลยมันมันมันดูดุดีรถอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวปิดเสียงก่อน เนี่ยครับ เนี่ย มันมันมันโอเคเลยล่ะ นี่มุมนี้ถามว่าห่างมือเยอะไหมถ้าเป็นก้านถ้าเป็นก้านเตี้ยเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับ นี่นะมันยังมันยังพอมือเกี่ยวได้อยู่ เห็นไหมนี่แต่ถ้าเป็นก้านยกล่ะ อย่างนี้เลย เพราะมันจะหนีขึ้นมาอีก แต่ถ้าเป็นก้านเตี้ยได้ ไม่ไม่หนีเยอะไม่หนีเดิมเยอะ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะ Civic อี เอฟ นะครับนะใส่คอพับ นี่ปึ๊บคอพับ Elevo แท้ด้วยนะไม่มีหลวมอ่ะ อันเนี้ยไม่มีหลวมไม่มียกแล้วหลวมอ่ะยกแล้วค้างตลอดเห็นไหมไม่มีแบบพี่ยกแล้วมันร่วงไม่มีนะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ